ฟังเทน ไป ไว้อยู่เต็มเลย
พี่บังเรียก พี่บังมาพอดีเลย
ครับพี่ครับ
ลองถือมัน
ทำไมเราถึงขับรถให้ NTR
เมื่อกี้ผม
ไปให้มันเอารถไปให้มันลองครับพี่ผมเพิ่งซื้อมา ก็เลยแบบถามมันว่ามัน ใช่ครับตอนถ่ายอาครับแล้วมันจุด10มันขึ้นพอดีแล้วไอ้ตู้มันเลยไปขายครับ
ไว้
แล้วเสียเวลาเกี่ยวอะไรอ่ะ
ไม่
เกี่ยวครับพี่เลยครับพี่เพิ่งเข้ามาครับ
ทำอะไรกันวะ
เกี่ยวอะไรเนี่ย NTR
เปล่าครับพี่
พี่เฉินสวัสดีครับ
พี่ใจเย็นก่อนได้ไหมครับพี่
คนนู้นพี่เสื้อดำเสื้อดำคนพูด
ไม่คือประเด็นรอบแรกไม่เท่าไหร่มึงขับรถไปรับมันเหรอ
ครับ
เมื่อกี้ทำยังไงอ่ะ
อะไรนะครับ
ทำทวิตกันเหรอ
อันเธอมี
เปล่าครับพี่ผม
ไว้ เอาอีกแล้วเหรอ
ทำอย่างนั้น
ก็ทำไมมึงทำอย่างนั้นเพื่อนอย่าฮัลโหลพี่อย่าเพิ่ง
อันนั้นผมไม่รู้ครับพี่ผมขอโทษครับ
ค้างอีกแล้ว
เสียเวลาตอนนี้มีกี่คนครับ
มีอยู่26คนครับพี่
26
You weakling.
ไอเฉินว่าไง
หายแล้วอ่ะพี่
พี่เฉินสวัสดีครับพี่
ผมถามได้ไหมครับเรื่องมันเกิดจากอะไรครับ
พี่เฉินสวัสดีครับ
เนี่ยไอเฉินไอสนุก
เล่าใหม่
พี่เฉินมาฟังครับพี่
เช่น
ที่ตอนจุด10อะครับที่ผมขายจุด10ที่ไอ้หนวดไปขายกับผมอะแล้ว ตู้อะ
ได้พี่
สกอตใช่ปะ
ครับพี่
อ่าฮะแล้วตู้มันก็ลงแทงไอ้หนวดแล้วมันก็ปล้น แล้วนี้ผมก็ลงไปช่วยตู้
ลงไปช่วยหนวด
ไอ้ลงช่วยหนวดลงช่วยหนวดเสร็จปุ๊บผมก็โดนรวบตำรวจรวบทั้งคู่อะผมไปหนวดส่วนตู้อะวิ่งหนีไป แล้วผมถามตำรวจที่สอนอว่าอ้าวแล้วคู่กรณีผมไปไหน บอกว่ามีคน ขับรถมารับ ก็คือคุณที่มาด้วยกันใช่ปะ
ใช่ครับใช่ ผมไม่รู้พี่ว่ามันทำแบบนั้นไม่ได้ขอโทษครับ
NTR เป็นคนปล้นแต่เสียไม่ได้ขับรถมารับไอ้ตู้ไปหนีตำรวจไง
จุด10ครับพี่เฉิน
จุด10ไง
ผมไม่รู้ครับพี่อันนี้ผมไม่รู้จริงพี่ ไม่ใช่ครับผมไม่รู้ว่ามันช่วยแบบไปรับไม่ได้ครับผมคิดว่ามันเป็นการขายยาปกติครับพี่
ไม่ได้ปกติไม่ได้นะพูดตรง
ครับใช่ครับผมไปช่วยครับ แต่นั้นผมไม่รู้จริงครับ
เอ่อ เอา <coughs> อย่าทวงอย่าแทงกันเลยได้ไหมครับในแลนด์ผมดูแล้วไม่อยากให้พวกมันเปื้อนเลือดในนี่ไงพี่ เอางี้ มันต้องแบบ มันมีทรงมีเสียอะไรแบบเล็กน้อยไหมครับพี่ชาย ค่อยๆคุยกันนะพี่
พี่ชายเด้อ
ได้ไหมครับ
พี่ชาย เอ้ยทำไมเสียงเบาจังวะ
ครับพี่ครับ
ใช่ครับ
มันอันนี้
ก็ปัดให้เองมีปัญหา
ครับพี่ใช่ครับใช่ครับ
คืออันนี้ผมบอกกันครับ
ล้มเลิกเรื่องนั้นไปไง
ไอ
ผมไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นครับพี่เฉิน
ครับแต่ว่าจังหวะที่ผมโดนจับกันนะผมไอ้หนวดอ่ะผมสองคนโดนเป็นแสนเลยนะเพราะผม
ได้ครับได้ครับได้เดี๋ยว
ไม่อันนี้บอกไว้ก่อนว่าผมงัดร้านไว้แล้วของในตัวผมอ่ะเยอะมีโค้ดคีย์2 ดอกอ่ะตอนนั้นอ่ะที่โดนยึดไปอ่ะ
ผมไม่รู้ผมก็เพิ่งมารู้เนี่ย
ไม่เกี่ยวกับต่อครับพี่ผมล้วนเลยพวกอันนี้ผมไม่รู้จริงๆพี่ไม่รู้ว่า คือต้องปล่อยให้โดนจับไปอันนี้ผมไม่รู้จริงๆพี่
มันเราหาเรื่องกับดูไว้อะ แต่ไม่ได้ยินเสียงใครเลยว่ะ
เอาจริงๆมันเปลี่ยนตั้งแต่แรกนะที่แบบไปทำงานดำกันสองแก๊งอะ เหมือนพันธมิตรกันอะ
เอ้ยนั่นไง
You are an idiot.
ว้าว
คือมันห้ามกันไม่ได้หรอกเรื่องว่าเองจะพันกันหรือจะอะไรกันนะแต่ว่าพอมันออกมารูปแบบนี้แล้วมันคือต้องยังไงอะพี่ต้องยังไง คือพี่ต้องทำเป็นไม่เห็นหรือว่า คือต้องทำเหมือนแบบเลยตามเลยหรอหรือว่ายังไงพี่ไม่เข้าใจ
ไม่ครับพี่เดี๋ยวให้ ผม เสียค่าปรับได้ไหมครับที่โดนจับแล้วก็พอค่าของเนี่ยได้ไหมพี่ ที่พี่โดนยึดไปอะครับพี่
พี่ไม่อยากได้ของอ่ะตอนพี่เคยพูดไปแล้วครับว่าพี่ไม่อยากได้ของคือไม่อยากมานั่งแบบว่าก็ของอะไรมาคืนกันนะครับมันไม่ใช่เรื่องนะ
เอาอีกแล้ว
แล้ว
ไม่ต้องเอาอะไรมาคืนเลยครับ
แล้วอย่างนี้แล้ว ทางออกอื่นไหมครับพี่
ก็ต้องมีส่วนที่เสียไม่ได้ต้องรับผิดชอบอะครับแต่ซึ่งเป็นของพี่ไม่เอาไงพี่ไม่อยากได้ของอะไรอยู่แล้วเพราะสุดท้ายมันไม่ใช่ของพี่อะพี่เอามาทำไมอะมันสุดท้ายแล้วเจ้ามาเพื่ออะไร
อย่าบอกนะว่าพี่ต้องการสิ่งเดียวกันที่ผมคิด
อะไรอะต้องคืออะไร
ไอ้ตอน
รถครับ
ก็ไม่เอาครับรถก็ไม่เอามันเป็นของเราพี่ไม่เอามาหรอกเราจะเอามาทำไมมันรถของมันของเราครับพี่ไม่เอาอยู่แล้ว แบบเงิน30 ล้านแจก3,000อย่างเงี้ยตัดทิ้งไปเลยไม่เอาหรอก
ครับพี่
ของของเอง
เงิน30 ล้าน
ก่อน
ฮะ ขอโทษจริงๆครับพี่บังผมไม่รู้จริง
คุยกับเขาก่อน มันแล้วอย่างอื่นอยากได้อะไรไหมครับพี่นอกจากแบบ อันนั้นนะครับ ถ้าไม่ใช่สิ่งของพี่อยากได้อะไรครับ
เอออันนี้ดีกว่าครับผมว่ามันของมันเสียไปแล้วอะไม่ได้อยากได้ของคืนอยู่แล้วเพราะว่ามันก็ปล้นกันตั้งแต่ปกติแล้วงานจุดสิบกันล้านเลยอะ
อันนี้ผมไม่รู้ไม่ค่อยรู้เลยครับพี่เรื่องจุดสิบกับงานร้านนะพี่
อืม
ผมขอโทษ
ตีกันตายนะทุกวันนี้
เลยครับ
ใช่แล้วก็เอางี้ดีกว่ามันไม่รู้ก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แล้วก็ ต่อไปนี้แล้วก็ ตัดความสัมพันธ์เราดีกว่าจบ